แจ้งเตือนใครมี Mobile Banking หรือแอปพลิเคชัน 3 ธนาคารนี้อย่าลืมอัปเดตก่อนใช้งานไม่ได้จะมีธนาคารไหนบ้าง อัปเดตเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นำข้อมูลมาฝากทุกคนแล้วก่อนไปฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทำคลิปแจ้งเตือนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะสำหรับธนาคารไทยพาณิชย์และก็กรุงศรีอยุธยา วันนี้นะคะ รวมมาให้กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแจ้งเตือนให้อัปเดตแอปพลิเคชัน เพื่อได้ใช้งานอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งระบบ iOS และก็ Android ค่ะ เริ่มต้นกันที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ ได้แจ้งลูกค้าไว้เลยว่าอย่าลืมอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเพื่อความปลอดภัยและประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นนะคะ โดยแอปพลิเคชัน KMA กรุงศรีแอปเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 3.20.03 จะเริ่มไม่สามารถเข้าใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน ปี 2567 เป็นต้นไป อย่าลืมเข้าไปเช็คเวอร์ชันของแอปพลิเคชัน KMA กรุงศรีแอปกันด้วยนะคะ โดยวิธีการเช็คค่ะก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ และก็เข้าหน้าเมนูหลักกดเลือกเมนูตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เพื่อตรวจสอบเวอร์ชันปัจจุบันของ KMA กรุงศรีแอป โดยเวอร์ชันล่าสุดที่แนะนำให้อัปเดตก็คือตั้งแต่ 3.20.03 เป็นต้นไปนะคะ เพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ใครใช้แอปพลิเคชันธนาคารทหารไทยธนาชาติก็ต้องอัปเดตเช่นเดียวกันนะคะ โดยลูกค้า TTB Touch นะคะ ต้องอัปเดตเป็นแอปพลิเคชันเวอร์ชันล่าสุด 5.6.3 นะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครอัปเดตอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ และ 3 ค่ะธนาคารกรุงไทยนะคะ แจ้งไว้เลยว่า 3 เหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงต้องอัปเดตแอปกรุงไทย Next นะคะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็เพื่อยกระดับความปลอดภัยในการใช้แอปพลิเคชัน แล้วก็ไม่ให้พลาดฟีเจอร์ใหม่ๆ รวมไปถึงเพื่อเสถียรภาพในการใช้งานแอปพลิเคชันด้วยนะคะ และก็กรุงไทยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการอัปเดตแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ต้องอัปเดตผ่าน App Store หรือ Google Play เท่านั้นนะคะ ใครใช้แอปพลิเคชัน 3 ธนาคารนี้อยู่อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยค่ะ หรือใครใช้ของธนาคารไหนอยู่ มีแจ้งให้อัปเดตหรือไม่ก็มาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้อ่านกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ